สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะคะหนึ่งรายการมานำเสนอนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น L5018sp นะคะ รถจดทะเบียนใช้งานปี 63 นะคะ หรือว่าปี 2020 นะคะ คันนี้ชั่วโมงน้อยๆนะคะ ใช้งานมาเพียง 1,200 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพตัวรถนะคะ สวยๆเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่แตกหักนะคะ สีสวยสีเดิมนะคะ ในใบมีดเหลือเยอะมากๆนะคะ สภาพยางหน้าใช้ได้อีก 50% นะคะ สภาพยางหลังใช้ได้อีก 70% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะคะ เบาะนั่งนะคะ เป็นเบาะหนังจากคูโบต้าเลยนะคะ ลูกค้าเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ปี 63 นะคะ ชั่วโมงใช้งานเพียง 1,200 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะมาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าและผานพวน6นะคะ มาพร้อมผานพวน6สภาพสวยๆเลย ผานนะคะเป็นผานพวน DH246F นะคะ รุ่นนี้นะคะสำหรับ 50 แรงนะคะ ผานเดิมนะคะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาจากอุบลราชธานีนะคะ เปิดราคาที่ 560,000 บาทเท่านั้น เปิดราคาที่ 560,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 75,000 บาทนะคะลูกค้า หรือว่าท่านใดที่สนใจอยากตัดสดก็ได้เหมือนกันนะคะ ราคานี้นะคะเราตรวจเช็คให้ฟรีนะคะ ตรวจเช็คให้ฟรี 200 จุดนะคะ ฟรีชุดสีนะคะ ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าหรือว่าส่งฟรี 300 กิโลนะคะ แต่มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ผ่อนรายเดือนรายปีนะคะ ได้หมดนะคะธกส.โรงงานนะคะ ต้องการ ใบเสนอราคาก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยทาง inbox page นะคะ หรือว่าโทรสายตรงมาเลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0910582602 นะคะ เบอร์โทรข้างล่างนะ หรือว่าใครที่ดูในช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถสอบถามทางข้อความหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย หรือใครที่ไม่สะดวกทางข้อความก็สามารถโทรได้เลยนะคะ มีบริการรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สนใจคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ หมายเลขที่ 129 นะคะ ปี 63 ดาวเพียง 75,000 บาท รถสวยสภาพดีต้องที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ